สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เลาะอยู่นี่แหละจ้า มื้อนี้แม่ทิพย์จะมา พาเบิ่งอ่า ต้นไม้ที่แม่ทิพย์อ่าขยายไว้จ้ะ ว่าสงสัยแม่ทิพย์จะได้เอาเข้าไว้ในบ้าน เพราะว่ารู้สึกว่า ย้านมันตายย้านเขาตายแม่จ้า แม่ทิพย์เอาเข้าไปแล้วล่ะส่วนหนึ่งจ้ะบัดที่มันเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง แม่ทิพย์ยังเอาเข้าบ่ทันหมดตอนแรกว่าจะบ่เอาเข้าบัดนี้มึงแล้วบัดนี้รู้สึกว่ามันจะ อ่า ทรงมันจะบ่รอด แม่ทิพย์ก็เลยจะเอาเข้าบัดที่นี่ ไปมึงนำกันจ้ะว่ามีหยังแหน่ ไปจ้ะ ก่อนอื่น แม่ทิพย์ก็จะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนจ้ะ ที่เขามารับชมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ทิพย์จ้าหรือให้เวลาแม่ทิพย์แม่ทิพย์ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ไปจ้าบัดนี้ไปเมืองนำกันว่ามัน เป็นจังใดเพราะว่า แม่ทิพย์มึงแล้วมันต้องได้เอาเข้า ต้นแม่ทิพย์เว้าถึง กวักมรกตจ้ะ ต้นนี้รู้สึกว่า โอเคอยู่จ้ะ สมบูรณ์อยู่ แต่ว่า แม่ทิพย์ก็สิเอาเข้าคือกันเพราะว่า ย้านเขาบ่รอดไหมจ้ะเนี่ย มีต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ เพราะว่าแม่ทิพย์ขยายออกได้สี่กระถาง ต้นนี้เห็นบ่นี่จ้ะใบก็เริ่มเป็นจั่งซี้ อ่า ใบก็เริ่มเป็นจั่งซี้แม่จ้ะ ย้านเขาตาย แม่ทิพย์ก็เลยสิเอาเข้า ใบตรงนี้ที่มันเป็นตอนแรกแล้วมันเป็นเพราะว่ามันร้อนดอกจ้ะ มันร้อนแห้งมันก็เลยเป็น บัดนี้ มาถึงกับหนาวบัดที่นี่ มาเจออากาศหนาว แม่ทิพย์ก็ย้านเขาบ่รอดแม่จ้ะ ตัวนี้ เนี่ย แม่ทิพย์จะเอาเข้าแต่ว่าแม่ทิพย์เอาเข้าไปแล้วกระถางหนึ่งจ้ะ แต่ว่าความเสียดายก็ยังเสียดายอยู่เพราะว่าขยายไปสี่กระถางแม่จ้ะ ก็เลยสิเอาเข้ามันหมดบัดที่นี่เนี่ย สิเอาไปตั้งไว้ในบ้าน นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ ต้นนี้ก็เป็นคือกันเห็นบ่จ้ะนี่ แม่ทิพย์ก็เลยเอาเข้าไปสิเอาเข้าไป แต่มาถ่ายมังกรจ้ะ แต่ว่าต้นต้นกระถางใหญ่นี่สมบูรณ์อยู่จ้ะสมบูรณ์อยู่ ม้วนนี่แบบว่าที่มันเป็นนี่คือมันเป็นแบบว่ามันเป็นมาแต่แรกไอ้ตั้งแต่แม่ทิพย์ขยายแล้วใหม่ๆเลยจ้ะ อ่าอยู่ในนี่มันร้อนแห้งแล้วบ่ได้เปิดหน้าต่างโอ้บ่ได้เปิดประตูแม่จ้ะ บัดนี้ความร้อนมันก็เลยไป เฮ็ดใบเฮ็ดให้ใบไม้มัน มันไอ้ตายแม่จ้ะ ตัวที่สองก็เป็นตัวนี้จ้ะ ตัวที่สอง ว่านงวงช้างเนี่ย เริ่มใหญ่แล้วจ้ะเริ่มใหญ่แล้ว ตัวนี้แม่ทิพย์ก็เอาเข้าไปไว้ในบ้านแล้วกระถางหนึ่งจ้ะ เหลืออยู่นี่สามกระถาง รู้สึกว่าเขาจะเริ่มใหญ่แล้ว อีกต้นหนึ่งบัดนี้มาเบิ่งต้นนี้จ้ะ ต้นนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็น เนี่ยเป็นเป็นเป็นใบแบบ เป็นแบบ ซ้ำๆมาจ้ะเนี่ย เป็นซ้ำๆแม่ทิพย์ก็เสียดายย้านเขาบ่รอด แม่ทิพย์ก็จะเอาเขาคือกันจ้ะ แต่ว่าต้นใหญ่เขาน่ะแม่ทิพย์เอาเขาไปแล้วจ้ะงามอยู่ในบ้านงาม แต่ว่าม้วนนี่ตอนแม่ทิพย์ปลูกอะมันน้อยกว่านี้เด้อจ้ะนี่เขาใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ต้นที่สามเห็นบ่เนี่ย ต้นที่สามเขาเป็นจังซี่จ้ะ แม่ทิพย์เลยสิเอาเขาย้านเขาบ่รอดแม่จ้ะ เนี่ยเขาเป็นแบบว่า เป็นแบบคือสิเน่าแม่จ้ะ นี่ล่ะ แม่ทิพย์ปลูกตอนแรกก็ซ้ำต้นนี้บ่บ่ค่อยขึ้นปานใดเด้จ้ะ แต่สองต้นนี่ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่แต่ว่าต้นนี้บ่ขึ้นปานใด รู้สึกว่ายังซ้ำเก่าอยู่จ้ะ ล่ะ เขาเป็นทรงคือจังมันสิเน่าแม่จ้ะแม่แม่ทิพย์เลยจ้ะเอาเข้า ย้านเขาตายเสียดายแม่จ้ะขยายออกไว้แล้ว สิมาปล่อยถิ่มจังซี้แหม บัดนี้ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งจ้ะ พลูด่างจ้ะนี่พลูด่าง พลูด่างพลูด่างนี่แม่ทิพย์ก็เอาเข้าไปไว้แล้วกระถางหนึ่งคือกัน นี่ก็ติดแล้วจ้ะแม่ทิพย์ขยายเอาไว้สองกระถางนี่ติดแล้ว กำลังงามแล้วจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยว่าสิเอาเข้าไปคือกันนี่สิเอาไปหาหม้องไว้ก่อนจ้ะ ตามแก่บ้านโอ้ เอาไปไว้ตามแก่บ้านแม่จ้ะ จะมีพลูด่าง อ่า ต้นไม้นี่ทุก สามอย่างนี่แม่ทิพย์เอาเข้าไปแล้วจ้ะอย่างละกระถาง แต่นี่โตมันเหลือมันเหลือคือกระถางที่แม่ทิพย์อ่า ขยายออกจ้ะ ที่มันเหลืออยู่นี่ ขยายออก เขาก็ใหญ่เขาฟื้นแล้วจ้ะต้นนี้ต้นนี้แม่ทิพย์ตัดเลยได้จ้ะ แม่ทิพย์ตัดแล้วก็ เอาดินมากบเลย ตัดออกจากต้น ต้นแม่เขาแม่จ้ะ เพราะว่ามันมีราก เนี่ยมันขึ้นรากเสียเนี่ยมันขึ้นราก แม่ทิพย์ก็ตัดออกแล้วก็เอาปากลงเลย ปากลงเลยเนี่ยมันขึ้นรากสิจ้ะ พลูด่างกระปลูกบ่ยาก เห็นบ่รากเขา ปากลงมันก็ขึ้นเลยจ้ะเห็นว่าพูดน่ะรากเขามึงตัวนี้รากเขาออก พวกนี้คิดว่า แม่ทิพย์ว่าไงจักหน่อยแหละแม่ทิพย์จะเอาเขาไปไว้ในบ้านจ้ะ ไปไว้แบบว่าสำหรับฟอกอากาศไหมจ้ะเนี่ย ที่แม่ทิพย์ปลูกเนี่ย แต่ว่าแม่ทิพย์ก็เอาเขาไปไว้แล้วแต่ต้นอยู่ในบ้านน่ะงามจ้ะ ต้นน่ะว่านงวงช้างกับอ่า ว่านไอ้ต้นนี่ลิ้นมังกรเนี่ยจ้ะงามกำลังงามเลยตอนนี้ ขึ้นใหญ่แล้วจ้ะตัวอยู่ในบ้าน จังว่าสิเอาม้วนนี่เขาไปนำ ให้หดน้ำบ่ค่อยได้หดดอกจ้ะ เพราะว่ามันไอ้ หน้านี่สิบ่ค่อยได้ ลงน้ำปานใดจ้ะ มันซุ่มอยู่แล้ว ต้นนี้สมบูรณ์นี่จ้ะสมบูรณ์เลย แต่ว่าหังบ่ทันใหญ่ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะพาไปมึงตัวอยู่ในบ้านจ้ะ นี่จ้ะ ไอ้ กวักมรกตที่แม่แม่ทิพย์เอาเขามาไว้ในบ้าน ต้นแรก เหลืออยู่สามต้นสิเอาเขามานำกลนจ้ะนี่นี่ต้นนี่ แม่ทิพย์เอาเขามา กำลังมีต้นที่สามขึ้นมา สิเอาเขามาไว้ในบ้านอยู่แล้วนะจ๊ะก็เลย พอดีมันหนาวแล้ว เรียกเขามา บรรยากาศ นี่จ้ะ พลูด่าง พลูด่างที่แม่ทิพย์เอา เขามาก่อนมื้อนี้จ้ะ กำลังงามงามนี่ นี่คันเฮาตัดออกเฮาตัดออกแล้วเฮาก็ ไปชำได้เลยนะจ๊ะนี่เพราะว่ามันออกรากแล้ว มันมีรากออกมาแล้วจ้ะสองสอง สองยอดนี่ รากยาวแล้วพร้อม ปักชำได้เลยเพราะว่า อ่าสองอันอยู่ข้างนอกนะแม่ทิพย์ก็ ตัดจังซี่เลยจ้ะปักชำ แม่ทิพย์ตัดออกจากตัวใดตัดออกจากตัวนี้เลยจ้ะ ไปปักชำเลย เนี่ยกำลังออกอีกแล้วสองอัน เนี่ยกำลังออกอีกสองอันพลูด่าง สองยอด ยาวแล้วพร้อม นี่ก็ปักชำได้แล้วจ้ะ นี่แม่ทิพย์เอาเข้ามานี่ บัดนี้ก็สองต้นหนึ่งอยู่ในห้องนอนจ้ะ อัปเดตต้นพลูด่างจ้ะ กับอ่า กวักมรกต ที่จริงมันมีแนวแขวนอยู่แขวนก็ได้จ้ะตัวนี้ แต่ว่าแม่ทิพย์บ่ได้แขวน งามเลยจ้ะสองอันนี้นี่ เดี๋ยวให้ถึงหน้าร้อนเกินแม่แม่ทิพย์จังสิเอาออกช้ำ ซื้อแพงนะจ๊ะนี่ ไอ้แม่ทิพย์ซื้อมา มันเท่าใดหนอมันเกือบ เกือบจะสามสิบเหรียญเลยจ้ะแม่ทิพย์ซื้อมาตัวนี้ แล้วมันพืชพวกนี้มันเป็นพืชแบบ ฟอกอากาศนะจ๊ะ แม่ทิพย์เลย อยากได้หามาปลูก งาม บ่ได้เฮ็ดหยังปลูกถิ่มปลูกทุ่ม กวักมรกตตะกี้ก็มีสองอันจ้ะมีแค่สองต้นมันขึ้นอีกต้นหนึ่งเป็นสามต้น เดี๋ยวเข้าไปเมืองเอ่อ ว่านงวงช้างจ้ะกับเอ่อ ต้นลิ้นมังกร ว่านงวงช้าง ขึ้นยาวแล้วจ้ะขึ้นใหญ่แล้ว ใหญ่แฮงเลยจ้ะ เอาเข้ามาบ้านในไว้ในบ้านบ่ค่อยได้รดน้ำหรอกจ้ะ เผลอๆ อาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์จะรดน้ำเที่ยหนึ่งจ้ะคันท่ามึงคันเชงมึงท่าว่า อ่ามันออกซุ่มๆอยู่แม่ทิพย์ก็บ่รดจ้ะ นอกจากสิให้มันแบบ เนี่ยแม่ทิพย์มาเคลียร์มึงสิถ้ามึงว่ามันซุ่มอยู่แม่ทิพย์ก็บ่รด กำลังใหญ่จ้ะ สามอันน้อยๆอยู่ข้างนอกก็สิเอาเข้ามาคือกันเลยจ้ะแต่ว่า ตัวนี้มันเอาเข้ามาแต่ใดตั้งเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยจ้ะ แล้วมันเป็นต้นแบบต้นแบบ ต้นใหญ่กว่าหมู่ตัวแม่ว่าซั่นเถาะจ้ะ อันม้วนสามสามอันน้อยๆอยู่ข้างนอกน่ะมันเป็นต้นแบบติ่งติ่งที่ออกจากตัวนี้จ้ะ มันก็เลยบ่ทันใหญ่ตัวนี้เป็นโตตัวแม่เขา เพิ่นเลยใหญ่กว่าหมู่ จ้ะ มาอยู่ในนี่ก็บ่ได้สนใจหยังดอกจ้ะ บ่ได้ใส่หยังเลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ โดนๆจั่งรดน้ำเที่ยหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านแล้วก็บ่อยากรดน้ำดูอะจ้ะ ตัวนี้ตัวว่านงวงช้าง ตัวแม่ทิพย์เอาแม่ทิพย์ซื้อมานี่ต้นซ้ำนี่ได้จ้ะนี่ ต้นซ้ำนี่แล้วก็กระถางนี่น้อยซ้ำนี่กระถาง เนี่ยแม่ทิพย์ซื้อมามึง ต้นนี้ต้นยาวเลยจ้ะมึงเนี่ย พุ่นน่ะต้น ต้นเขาต้นยาวแล้ว พุ่นน่ะ ใบนี้ยาวเลยค่ะ ยาวคักแล้วจ้ะใบนี้ ใบอื่นก็ยัง อันนี้อยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะนี่แล้วเนี่ย มัน ตัวนี้ลิ้นมังกรจ้ะ นี่แล้วตัวลิ้นมังกรนี่จ้ะ แต่ว่าก็บ่เห็นยังบ่ทันเห็นออกแบบว่ามี อ่า มียอดอื่นสอดมานะจ้ะยังอยู่ยอดเดียวอยู่แต่ว่าหางต้นใหญ่แล้วจ้ะ แม่ทิพย์ยังบ่ทันเห็นมีแบบว่ามียอดมีหยัง แตกจ้ะ แม่ทิพย์ซื้อมาน่ะน้อยๆบัดนี้ยาวแล้วจ้ะใหญ่ล่ะ นี่แหละต้นนี้ก็บ่ค่อยได้รดน้ำคือกันเลยจ้ะ บ่ได้รดบ่ได้หยังเลยคือกันเลย ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แม่ทิพย์จั่งรดน้ำเที่ยหนึ่ง งามแล้วจ้ะ ต้นขึ้นใหญ่แล้วสูงแล้ว แต่แม่ทิพย์รอมึงว่า ยามใดเพิ่นสิมี แตก แตก ยอดให้แม่ทิพย์อีกนะจ้ะ สิได้ขยายแน่ ตัวไอ้ ลิ้นมังกรนี่จ้ะ อยากขยายเพิ่นแต่ว่าหั้งบ่ทันเห็น ไอ้ ยอดใหม่ไหมจ้ะ ยังมีต้นเดียวอยู่ อืม แต่ว่าใหญ่แล้วจ้ะ มื้อนี้แม่ทิพย์ก็มาอัปเดตให้มึงจ้ะว่าที่แม่ทิพย์เฮ็ดคลิปปลูกลงไป ปลูกลงไปจ้ะไอ้ แล้วก็มี ก็มี อิหยังอะ กวักมรกต ต้นลิ้นมังกร ว่านงวงช้าง แล้วก็ อิหยังละอีกต้นหนึ่ง พลูด่าง จ้ะ ที่แม่ทิพย์เฮ็ดคลิปลงไปถ่ายลงไป ใหญ่หมดแล้วจ้ะ พลูด่างก็ใหญ่แล้ว แต่ว่าไอ้กวักมรกตยังบ่ทันใหญ่ปานใดเพราะว่าตอน ตอนแม่ทิพย์อ่า เอามาน่ะก็ยังน้อยๆอยู่จ้ะยังยังแบบว่า บ่ทันใหญ่ปานใดบ่ทันอันนี้ปานใดแต่ว่าหั้นแตกหลายยอดซื่อๆจ้ะ บ่ทันใหญ่ปานใดจ้ะ มาบำรุงเอา